พอถึงจุดจุดหนึ่งโควิดมา
อ๋อ เอ้าไม่แล้ว อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิวกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไป ตอนนี้ผมยังอยู่ในถนนสายอาหาร เป็นอารยธรรมของอาหารมุสลิมเราด้วยเว้ยมึงว่ากูพูดขนาดนี้ได้ไหม ได้นะ
ได้
เพราะว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยถนนเส้นคูเนี่ยโอ้ของกินบานคลิปที่แล้วเราพามาสถานีข้าวมันไก่หนองจอก แล้วมีร้านลับอยู่ร้านหนึ่งร้านขวา มันเหมือนกับร้านอาหารป่าของคนต่างศาสนิกอะ rare item อะมีทั้งแพะทอดทั้งปากเป็ดทอดทั้งอะไรแบบเนี้ยของมุสลิมเราเว้ยอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนนพอะไรพวกเนี้ยเรียกจากโรงเรียนอะไรจ๊ะเนี่ยนศาสนาอะครับ
อืม
อ๋อบริหารเออตรงนี้มีหลายโรงเรียนไงร้านเนี่ยเป็นร้านอาหารที่ผมตามมาจากนิกะบังนิกะบังเขาเคยมากินวันนี้มีแพะทอดปะนี่อูดอะอูดอะ
สถานบริหาร นี่
จะรอผมมาก่อน
เอ้ยมีจริงเหรอเอ้ย ตรงนี้มันโรงเรียนอะไรบ้างนะศาสนา
สนามบริหาร
ศาสนาบริหารนพนพม
นปม ของอาจารย์ซันมาเนอะเนี่ย
นพเด็กเรียนที่ไหนจ๊ะเนี่ย บริหารอ๋อวันนี้เขาทำอะไรกันนะม
อ๋อวันนี้เขารับ
อ๋อแล้วมันรับเป็นยาใช่ปะ
อ่าครับผมรับ
อ๋อ
อ๋อ
จบปตรีด้วยเหรอเนี่ย
เปล่าครับอันนี้
อ๋อเป็นยามหกไอเพชรอ๋อ
ร้านผมนี่คือแถมข้าวเพิ่มไม่เพิ่มตังค์นะ
เอานี่ไงนี่ไง เอาแถมข้าวให้เพิ่ม
อ๋อ แถมข้าวไม่ได้ตังค์
มันมีเมนูอะไรเด็ดเนี่ย
ใช่ก็คือลูกค้าสมมตินั่งกินเนี่ยข้าวหมดกับเหลือเดินไปตักได้เลยเนี่ยถามนักเรียนเนี่ย
อ่า ข้าวบุฟเฟ่ต์
ใช่ผมทำตามแบบเขาทางฝั่งนู้น
อ๋อ
ผมเห็นเอ้ยเอ้ยมันเลยปิ๊งไอเดีย
สมมติว่ามึงเอาข้าวมาหม้อหนึ่งเลยได้
ได้แล้วแต่บางกินไม่หมดโดนปรับนะ
อ่า อ๋อ
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย ราคานักเรียนด้วยเว้ยอ่า
เออ
เดี๋ยววันนี้บางมีอะไรเด็ดๆอ่ะแนะนำหน่อยดิ
แพทอดเบ
อ้าวแพะทอดไปเลย บางจัดมาเลยดีกว่า แปลกๆ นะ
ได้เลย รอ
อ่า
โอเคโอเค
แป๊บนึง
อ่า
รอแป๊บหนึ่งเว้ย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นบุฟเฟ่ต์กินกี่ชามก็ได้ 99 บาทนี่ป้ายอยู่หน้าร้านบางไปดูดิ
เฮ้ย จริงเหรอ
อะไรนะ
อ้าว ตอน
ราคาเท่าไหร่นะ
99 บาท
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ 99นี่
เฮ้ย
99 บาทเอาไปดูป้ายดิป่ะดูว่าไม่ต้องไปอะร้อนบัง
ป้ายอยู่หน้าร้าน
ตรงนี้
นั่งนี่แหละ อ๋อ 99 บาท บุฟเฟ่ต์กินเท่าไหร่ก็ได้
เออ
หนึ่งชามแรกหมดบางต่อชามสองเส้นอะไรก็ได้แล้วแต่
อ๋อ
ยกเว้นเกาเหลานะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อบุฟเฟ่ต์ไม่มีใครรู้นะ
เออใช่นมัสเตใครวะไอ้เหี้ยกูไหว้ใครคณะอะไรกัน
เออ
โรงเรียน เทคโนโลยีดิจิทัล
อ๋อ ดิจิตอลเป็น digital tech จบมาเป็น
อ๋อ
ทำงานกวาดขยะ
เฮ้ย ไอตัวนี้มีของมาเราชื่ออะไรเนี่ยฮะ
ฟิรอสครับผม
อ๋อ ฟิโรโดฟิโรโร
ฟิฟิรอส
ฟิโรโซแต่ว่าอ๋อ
พี่รอส
ซอเซียซอเซีย
อ๋อ แต่ตะกี้บอก
โอเค
เฮ้ย
บังจัดมาเลยนี่นี่นี่เชฟอ่ามากินบ่อยป่ะร้านเนี่ย
เออ
กินบ่อย
กินบ่อยไง
ก็มันอยู่ใกล้ตรงนี้
ใกล้โรงเรียนแล้วข้าวแม่งก็แถมตลอดเลยนะ
ได้ได้เยอะด้วยบางที่พาเป็นลูกซีโอนะ
เอาสิ
เปิดบริษัท
บริษัทอะไรครับบริษัทอะไร
บางเคยบางเคยไปถ่ายที่ตั้งตรงมาแล้วไง
อ๋อ
อ๋อ
ญาติบางเดนแหละผม
อ๋อ
เฮ้ยวันนั้นเราเจอว่าที่ไปถ่ายอะ
แล้วน้ำมันเป็นอะไรน้ำมัน
ผมเป็นหลาน
ไอ้เฮ็ดนี่มันญาติกูเนี่ยญาติญาติบังนะเนี่ย
เจอเราไหม เออ
น้ำมันกับยอบังอะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อ๋อหุ่นเหมือนกันหุ่นเหมือนกัน
เอ้ ย
อุ้ยเหมือนกันด้วย
เนี่ยเจอญาติเว้ยเฮ็ดอ๋อเรียนปีสามเทคโนโลยีอะนะ
เออ
เออ แต่ว่าหน้าหน้าฟิโรโซดูแบบหมองๆนะเครียดกับงานเอานี่ไปอ่ะ
บางระบางวันนี้เข้ามาปะเนี่ย
นี่คือน้ำส้มบ้านไร่
โอ้ยรีวิวเลย
น้ำส้มแท้คัดเกรดกำลังจะก้าวสู่ขวดที่ 15 ล้านแล้วนะฟิโรโซเนี่ยกำลังจะกินขวดที่ 15 ล้าน 1 ขวด อ่ะ เอาไปเลยบังมอบให้
บางอยากได้เนื้อสินทรเขาอ่ะ
ครับผม
ไอตัวนี้มันชงเก่งเว้ย
เด็กนี่มันรีวิวเว้ย
อ่ะอันนี้คือเนื้อทุบสินธรเป็น best seller ของอาณาจักรสินธรสโลแกนของเขาคือนำทุกคำชำทุกชิ้นต้องสินธรเอ
ลองชิมต้องชิมต้องชิม
แล้วแต่เขาไฟรอนนะ
อตัวเก่งเออเฮ้ย cut ก่อนเอาคืนด้วยเฮดเพราะว่ามันเหลือก้นซองเอาไว้ถ่ายเออโอเค นี่คือเครื่องตัดสุนัขขีบไร้เลือด โดยอัสลามเมดิคอลคลินิกเซ็นเตอร์
แล้วบาง
ตัดแล้วหัวสวยปะล่ะ ลองไปดูหัวตัวเองแล้วก็
มันเล็มได้มันเล็มได้
เอาไปเล็มได้โอเค อยากจะให้ลูกให้หลานญาติญาติลูกพี่ลูกน้องจริง
จริงจริงจริง
เออมันขีบแล้วมันไร้เรื่องจริง
เออ
พอแย่เข้าไปปุ๊ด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 ออกมาเลย เออของบางตัดกับหมอดีมาดิ หัวเบี้ยวๆหน่อย โอเคไปลาดพร้าว 80 ได้นะ
อันนี้อันนี้
อัสลามเมดิคอลคลินิกเวชกรรมแล้วนู่นน่ะยางสวยๆ
อ๋อ
เห็นปะอันนั้นยางที่ไฮเอ็นตรงเนี้ยตรงสุวินทวงศ์นี่เองเขา wrap wrap พวกอะไรด้วยนะ wrap
แรปเปอร์
wrapper หน้ามึงดิเฮ้ยนี่เหมือน Fucking Hero เหมือนกันนะ เขา wrap พวกสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้ด้วยเว้ยไฮเอ็นออโต้ช็อปนะ
เออ
ไปดูได้เว้ย เร็วเลยบางให้บางให้กินป่ะ
ครับครับ กินเลยกินเลย
เออกินเออกินเลยกินเลยกินเลย
ขอบคุณครับ
กินเลยกินเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะแบ่งกันดิบังนี่ขวดนี่เก็บไว้เป็นเดือนแล้วเนี่ยมึงแบ่งกันดิเวลาเนี่ยมันเหมือนกับอาหารป่าของสลามเราก็เพราะว่าวัตถุดิบเขามีหลายอย่าง ทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งเครื่องในทั้งอะไรพวกเนี้ย
อืม แล้วมีอะไรแปลกๆวะ
ผัดพงผัดเผ็ดมี
ไม่เนื้อเนื้อสัตว์แปลกๆอะมีปะ
เนื้อสัตว์แปลกๆมีแพะ
อูดอะมีจริงปะ
อูดไม่มีครับมึงจะเอาจากที่ไหนใหญ่เฮ็ดก็ที่เป็นขวัญใจก็คือเด็กนักเรียนก็คือมันแถมข้าวได้ตลอดเนี่ยแล้วแซลมอนก็มีด้วยเว้ย
นี
อันนี้โอ้
่
โห
ออกตลอดออกตลอด
นี่ ขออนุญาตเข้าครัวนิดนึงนะจ๊ะ
ได้เลยมั้ง
อ่านี่
มีกะเพราเนื้อตุ๋นเอ็นแก้ว
โอ้ยอย่างเยอะอ่ะอืม
กะเพราไก่กรอบ
นี่อันนี้ของใครโต๊ะไหนเนี่ย
นี่
โต๊ะนักเรียนนักเรียน
โต๊ะนู้นเหรอ
ใช่ไก่กรอบผมจะทอด spare ไว้ก่อน
อ๋อบางเป็นเชฟมาจากไหนปะเนี่ย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ที่บ้าน
เอาไม่ทำอะไรมาเลยเหรอ
บ้านยายอ่ะเปิด
ที่บ้าน
อ่า
ร้านข้าวหมกไก่ก่อนผมก็เคเคขาไปเรื่อย
อ่า
เสร็จปุ๊บพอถึงจุดจุดหนึ่งผมก็จับพระจับโผเข้าไปอยู่ในครัวการบินไทย
อ่า อ๋
อ๋อ
พักหนึ่งแล้วผมก็ออกมาผมโดนทหารผมออกมาแต่ก็ไม่ได้ใช้วิชาตรงนั้นนะแต่เราก็อยู่ในนั้นแหละ
อ อ๋อ อ่า อ๋อ แต่เราอยู่กับคนทำกับข้าวอยู่แล้ว ครอบครัวเราชอบทำกับข้าวอยู่แล้ว
ใช่อยู่ในนั้นใช้ก็คือเหมือนเหมือนไปเก็บเกี่ยววิชามาแต่ก็ไม่ได้ใช้นะ
เออ อ่า
พอถึงจุดจุดหนึ่งโควิดมา
อ๋อเอ้าไม่แล้วไม่
ทำไม่ได้ ไปดาวเข้าไปได้เหรอ
เออแกจะเป็นคนคุยนิดนึงเพราะว่าการบินไทยเขาสอนให้ service mind ไงนี่หันมายิ้มอีกแล้วเฮ้ย
ก่อนก่อนเปิดอยู่จังหวัดนนท์อยู่สามปีแล้วกลับมาอยู่นี่
เดี๋ยวดูดูนี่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 เฮ้ยเปลือกทั้งนั้นล่ะ เปลือกอยู่นี่เอาเปลือกอยู่นี่นะถอดเสื้อเว้ย เรายังไม่ได้กินรอคิว นี
นี่
ดู่
กินแล้วกินกันแล้ว
อุ้ยกินเยอะด้วยอันนี้ข้าวข้าวโอ้ยนู่นข้าวแถมนี่ตัวอย่างของข้าวแถม
อ๋อนี่ข้าวแถม
อันนี้คือตัวอย่างของข้าวแถม เออ
เออ
เออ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 เติมน้ำมันก๊าซหน่อยเฮ็ดบางบอกไฟไม่ลุกเดี๋ยวเติมน้ำมันก๊าซแป๊บจ้ะโอ้โห
โอ้
โอ้โหนี่เล่นอะไรนะเล่นอะไรอะไรนะที่มันมังกร
มันก่อนพ่นไฟ
มังกรพ่นไฟมังกรพ่นไฟบ่อยใช้ฝากระทิงแดงบ่อยดีเงี้ยนี่ใส่เทียนปะเนี่ยนี่
หมายเด็กเลยอ่ะเทียนลน
นี
เฮ้
่
ย
ไฟสั่งได้ไฟสั่งได้เฮ็ดกะเพราเอ็นแก้วกรอบ
คือเนี่ยข้าวถ้าแบบไม่อิ่มเพิ่มได้ตลอด
เพิ่มได้ได้ตลอดชิมเอ็นแก้วก่อนเอ็นแก้วคือเอ็นที่มันตุ๋นน่ะนึกออกใช่ปะอือหืออือหือข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
เออ เฮ้ย มองไม่เป็นเอ็นแก้วเลยเนี่ย ผมนึกว่าเป็นไก่กรอบอะ
จริงอืมเอา มันคือเนี่ย signature ของเขาเว้ย อันนี้ว้าวเลยเว้ย
เฮ้ยว้าวจริง
ว้าว
มันก็เอ็นแก้ว
เอ็นคั่วสามรสเขาเก่งเรื่องเอ็นเว้ย เอ็นแก้วคั่วสามรสเว้ย เอ็นแก้วคั่วสามรสอือหือโคตรแบบเขาเรียกว่าจุ้ยอ่ะ จุ้ยอ่ะ เหมือนเจลลี่อ่ะข้าวเหนียวไม่มีเว้ย
มีแต่วันนี้หมด
อ๋อมีแต่วันนี้หมดข้าวเหนียวก็เคยมีใช่ปะแล้วข้าวเหนียวเติมได้ไม่อั้นเหมือนกันปะจ๊ะ ข้าวเหนียวเขาบอกว่าห่อเดียวมึงก็น่าจะหลับ อ๋อห่อเดียวก็น่าจะแน่นแล้วอะนะเขาบอกว่าห่อเดียวก็น่าจะแน่นแล้วแหละพวกมึง มึงยังจะบุฟเฟ่ข้าวเหนียวอีกเหรอวะไอ้ซานองจ๊ะอ๋อไม่ใช่เหรอจ๊ะโทษทีหูแว่วเว้ยตะกี้ได้ยินซานอง
อะไร ผมไม่ได้พูดถึง
ไอ้เฮ็ดหลังๆเนี่ยกูมาอัปเดตด้วยจ้ะเดี๋ยวนี้บางหูแว่วเออเขาคุยเรื่องอื่นแหละ
เดี๋ยวคุยงานกันอยู่
เรื่องจะไปฟรองก์อะไรเงี้ยแต่ว่าเราได้ยินซานองเว้ยเดี๋ยวนี้หลังๆหูแว่วอะไรก็ซานองพอมาอัปเดตด้วยจ้ะอันนี้เป็นอีกอันนึงเว้ยยำแซลมอน อืม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อือหือ
เว้ยแต่แซลมอนก็สดนะ
เฮ้ยแซลมอนดีมาอยู่ในร้านอาหารแบบอาหารตามสั่งสตรีทฟู้ดงี้ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยเป็นสตรีทฟู้ดที่เหลาเหมือนกันนะ แพะทอด
อันนี้อะไร
แพะทอด นี่ นี่ เด็กบ้านเชฟเขาฟอร์โซเรียบร้อยนะ โอเค ต้มแบบเล้งอ่ะเล้งซี่โครงดีว่ะ เล้งมันเหมือนกับว่ามีเครื่องตุ๋นยาจีนด้วย เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ อยู่ในร้านอาหารตามสั่ง นี่คือแพะทอดอยู่ในร้านอาหารตามสั่ง บางจ๋าบางเป็นญาติบางอัตนานฟาร์มแพะปะนี่ไง
เนี่ย
เจอตัวแล้วไอ้เฮ้ยไม่น่าเขาถึงมีแพะทอด
เออผมก็ว่า
ไม่เหนียว เฮ้ยแพะดีเลย เหมือนทอปะจะจบแล้วเนื้อเค็มมา ชิ้นนี้ดีเลย เล้งเหมือนกันนะดิกูดูทรงละ เหมือนกับมีกระเทียมหน่อย
มีชิ้นหนึ่ง
ๆอือหือเฮ้ยอือหือเฮ้ยเนื้อเขามันเหมือนกับไม่ใช่เค็มโดนะ
อันนี้ก็ติดมัน
มันเป็นสามรสปะมัน
หวานนิด
เออมันมีหวานนิดๆไม่ได้เค็มแบบ
ๆอืม
มันมันมันบ้านๆรสชาติบ้านๆบางหมดแล้วนะอืมหมดละบางบอกหมดบางบอกหมดแล้วมึงจะแดกหากันเยอะแยะวะบางบอกมึงจะข้าวเหนียวบุฟเฟ่ต์ด้วยออกไปนี่โหนกแน่นเลย